ตอนนี้ทุกคนก็เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
ขอเชิญทีมแรกนะครับ ทีมอาสวาเริ่มด้วยเกรซครับ
พีคมาก เกรซเป็นคนแรกค่ะ
เกรซดูดุไป ดูเป็นเกรซเกรซคือเหมือนเกรซเปลี่ยนอะไรไม่ได้แล้วอะดูแต่มี character ที่ดุ
เชิญคนต่อไปนะครับ เพลงขวัญ
เพลงขวัญเออนางก็ดูแบ๊วอยู่นิดนึง หันมาอะไรเงี้ยเหมือนนางงาม
ห้า สี่ สาม สอง หมดเวลาครับ เชิญแบรนด์ที่สองนะครับ Poem
สกาย จือปงจือปากก็มาแบบเซ็กซี่ไปอีกอะไรเงี้ย <laughs> นิดเดียวก็สวยอย่างงี้คิดแค่นั้น
ตอนนี้ไม่ฟัง ไม่ฟังไม่ฟังเพลง
หมดเวลาครับ
สกายเหมือน move เยอะไปหน่อย ไม่ค่อยเล่นกับกล้องเท่าไหร่ จิกกล้องแบบแป๊บหนึ่งแล้วก็ไปแล้ว
ฟ้าครับ
โอเคนะ surprising เลยนะ
คือเราก็แบบพยายามทำให้มันดูลุคที่แบบแพงแล้วก็คุณนายสุดๆแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ตาเขาอะได้แต่ว่าการโพสท่าของเขาอะมันมีท่าอะไรแบบเนี้ยเชยไปอะไรเงี้ยจิกมือไปไหนอะไรเงี้ยค่ะ
มาแบรนด์ต่อไปนะครับ มิลินนะครับ เริ่มที่มิ้น
ชุดสีชมพูขนาดนี้ มันคงต้องเซ็กซี่จัดเลยหรือเปล่า
นางแซบนางแซบไอ้นี่เริ่มมาแล้วเห็นไหมเห็นไหม
หมดเวลาครับ
มิ้นแอบแล้วทำไมคือตัวจริงมิ้นคือแบบว่าแซ่บมาก
เชิญรับทีมนะครับ
ชักจะหมุนเยอะไปนิดนึงแหละ ลดลงนิดนึง
และแบรนด์สุดท้ายนะครับโอ้ทองไทยเชิญเชียร์ครับ
เขามีริทึมเขามีจังหวะของเขาทุกอย่างเห็นไหม
ตีโจทย์แตกมากพูดเลยตีโจทย์แตก
โอเคอยู่แล้วค่ะนางแบบใส่อะไรก็ได้ทำอะไรก็ได้ก็มันต้องมันต้อง มันอยู่ที่ความสามารถของแต่ละคนและ inner เนอะ
และสิบวิสุดท้าย ห้า สี่ สาม สอง หมดเวลาครับ
พี่หันไปทำอะไรวะจะหมดเวลาแล้วทำไมไม่หันมาอ๋ออมแหวนอยู่หนูว่าเออยอมให้ช็อตนี้ให้
อ้าปากมาแล้วมีอะไรอยู่ข้างในแหวน ก็ขายจิวเวลรี่ค่ะ present ดี
โอเคครับพร้อมหรือยังที่จะรู้ว่าใครชนะ Master Class
พร้อมแล้วค่ะ
โอเคครับก่อนอื่นให้คอมเมนต์ก่อนนะครับเริ่มจากอัศวาครับ
อาซาว่านะก็เซ็กซี่สง่าพอได้แต่ว่ามันยังไม่โก้
คุณเต้บอกว่าเออมันยังขาดกลิ่นของความฉลาดอยู่นิดนึงทั้งคู่เลย
ก็สำหรับโพเอมนะคะเพราะว่าน้องๆทำได้ดีดึงความเป็นสาวคลาสสิกออกมาได้
แต่ว่าเชยคนหนึงก็เป็นฝรั่งเลยคนหนึงก็เป็นไทยมากเลยแต่พอรวมๆออกมาแล้วเชยทั้งคู่นะฮะ
แล้วก็พยายามใส่ inner ที่เราตีความมาที่สุดแล้วอะไรเงี้ย
ก็สำหรับมิลินนะคะมันจะต้องแบบว่าแซ่บกว่านี้นี่
โดยเฉพาะมินเนี่ยฉันรู้ว่าเธอแซ่บ
คุณเต้บอกว่าถ้ามินเต้นนะมินหันไปแบบฮะคุณเต้ย้อนกลับไปดู master class เก่าๆไหม
และแบรนด์สุดท้ายครับโอทองไทย
พลอยว่าน้องมีความครีเอทีฟมากแล้วก็ตีโจทย์แตก
คุณเต้ครับ
ไม่มีไม่มีแต่ ไม่มีแต่
คือแบบมันแตกเลยอะแตกกระจายใส่หน้าเพื่อนปอกแรงอุ้ยตายแล้วแรง
และผู้ที่ชนะ Master Class ในวันนี้ก็คือ เทียครับ
ดีใจกับเทียด้วยนะครับ
แปลกแหวกแนว create ไม่เหมือนใครไม่มีใครคิด ไม่ชนะไม่ได้แล้ว
ผู้ที่ชนะนะครับก็คือเทียเนี่ยจะได้ voucher ที่ไปช้อปปิ้งนะกับแบรนด์ประดิษฐ์นี่ สองหมื่น บาทนะครับ
คุณพลอยครับมีอะไรจะฝากไหมครับ
ค่ะสาวๆนะคะก็อยากถ้าอยากจะไปช้อปปิ้งนะคะก็ไปช้อปปิ้งได้ที่เว็บไซต์ pradit official dot com นะคะแล้วก็แอปพลิเคชัน Kantana Play แล้วก็ ไลน์ นะคะแล้วก็ Facebook และอีกอย่างค่ะอย่าลืมไปช้อปปิ้งที่ Lazada ได้ด้วยอีก
มาสเตอร์คลาสจบแล้วได้ผู้ชนะแล้วพวกคุณมีอะไรรออยู่ครับ ครับผมขอให้ทุกคนโชคดีครับผมครับ
ได้เป็นผู้ชนะของ Master Class สักทีแล้วแบบอันสุดท้ายด้วยนะเนี่ยก็อาจจะเป็นเพราะว่าหนูประหลาดอยู่แล้วหนูแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นไอ้ธีมที่หนูได้มันก็หนูก็ได้เปรียบ <laughs>